ค่ะ สวัสดีค่ะ ลิลลี่นะคะ เราเป็น OEM ผลิตเครื่องสำอางนะคะ ไบโอชิตของเราคือเราเป็นโรงงานนะคะผลิตเครื่องสำอาง แล้วก็เรารับสร้างแบรนด์เครื่องสำอาง เวชสำอางอาหารเสริมนะคะ แล้วก็ one stop service ค่ะ มีครบจบในที่เดียวนะคะ รายละเอียดสินค้าและบริการของเรานะคะ เราก็จะมีผลิตเครื่องสำอางเวชสำอางนะคะ อาหารเสริมสมุนไพร แล้วก็เรามีสินค้าที่มีสูตรทั้งมาตรฐานและสูตรที่พัฒนาสมมติว่าเพื่อนๆพี่ๆนะคะ มีสูตรต้องการที่จะมาให้เราแกะสูตร สามารถส่งสูตรมาให้เราแกะสูตรได้นะคะ จุดเด่นสินค้าและบริการของเรา เรามีทีมงานและผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ ได้ตรงตามความต้องการของลูกค้า และก็จุดเด่นอีกอันนึงก็คือ เราผลิตสินค้าที่เป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ซึ่งก็จะมีอย.ฮาลาลแล้วก็ GMP นะคะ สินค้าของเราก็จะมีอาหารเสริมนะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะผลิตได้ทั้งแคปซูลเจลลี่ เป็นเม็ดนะคะ แล้วก็ผงชงดื่มนะคะ สามารถทำได้หมดเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราอีกอันนึงก็จะมีผลิตภัณฑ์สมุนไพร ก็จะมีน้ำยาหม่องพิมพ์เสียน้ำนะคะ แล้วก็จะมียาดมนะคะ อย่างที่ในเพื่อนๆของเราที่มีใช้ก็คือจะมีลูกค้า VIP ก็คือจะมีของคุณอนบนะคะ ที่สั่งสินค้าของเราใช้ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเครื่องสำอางนะคะ ก็จะมีกันแดดโลชั่นเซรั่มซึ่งก็จะมีลูกค้า VVIP เหมือนกันที่สั่งทุกสัปดาห์ ก็จะเห็นได้ว่าอย่างน้องต่อนะคะน่าจะใสขาวหน้าเด็กลงนะคะ แล้วก็จะมีเมคอัพนะคะ ก็จะมีทั้ง blush on ลิปสติก ก็สามารถผลิตได้นะคะ ลูกค้าของเราก็จะมีในประเทศและต่างประเทศ อย่างในไทยที่เป็นลูกค้าที่ได้รับการรองรับนะคะ ก็จะมีโรงพยาบาลเครือกรุงเทพ โรงพยาบาลวันสิริ แล้วก็โรงพยาบาล WIH นะคะ แล้วก็เราได้ referral จากเพื่อนอีกท่านหนึ่งก็คือคุณโหน่งนะคะ ที่แนะนำให้กับคุณเอิร์ธณัฐนันท์ที่เป็นดารามาผลิตสินค้าที่เป็นแบรนด์อัลตราซันนะคะ แล้วก็ลูกค้าต่างประเทศเราก็จะมีลาวพม่ากัมพูชาค่ะ Looking for นะคะ คุณวินวิลเลียม พ่อค้าออนไลน์ชื่อดังจากสปป.ลาว เราต้องการเช่นกันนะคะ แล้วก็คุณรัชนกได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ Conversation Starter นะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆมีเพื่อนที่สนใจจะผลิตเครื่องสำอาง หรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์นะคะ สามารถที่จะเชียร์ได้ว่าเรามีเพื่อนที่มีโรงงานผลิตเครื่องสำอางที่ได้มาตรฐาน หรือช่วงนี้ผลิตเครื่องสำอางทันไหมนะคะ เชียร์ได้เลยว่าเรามีโรงงานที่มีบริการดี งานไวได้มาตรฐาน สามารถแนะนำให้ได้นะคะ แล้วก็คำพูดที่ได้ยินแล้วจะเป็น referral ที่ดีให้ได้ก็คือ อยากได้โรงงานที่ผลิตครีมหน้าขาว เซรั่มกันแดดอะไรไหม หรือโรงงานเก่าที่ผลิตแล้ว สินค้า late ไม่ตรงตามกำหนดที่เราจะส่ง หรืออยากสร้างแบรนด์เครื่องสำอางเป็นของตัวเองหรือไม่นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง not match referral สกินแคร์ที่เกี่ยวกับน้องหมาน้องแมว สัตว์เราไม่รับผลิตนะคะ แล้วก็สินค้าที่มีสารประหลอดสเตียรอยด์ไฮโดรควิโนนที่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้เราไม่รับผลิตค่ะ ลูกค้าที่มีเครดิตเกิน 90 วัน เราไม่รับผลิตนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่มีสั่งยอดน้อยกว่า 1 กิโล 1 กิโลคือ 1 ขีด 2 ขีด 3 ขีด เราไม่สามารถที่จะขึ้น batch ได้เลยค่ะ แล้วก็ misconception นะคะทำไมต้องผลิตกับบริษัทริชเวย์ บอกได้เลยว่าบริษัทริชเวย์เรามีกระบวนการในการผลิตที่เป็นตาม GMP หรือได้รับการยอมรับจากโรงพยาบาลเครือกรุงเทพนะคะ แล้วก็มีเจ้าประจำที่ผลิตอยู่แล้ว ไม่อยากเปลี่ยนใหม่ลองให้บริษัทริชเวย์เปรียบเทียบเสนอราคา และทำโปรโมชั่นดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้ลองดูนะคะ อยากหล่อสวยรวยฟิต เราต้องผลิตกันที่ไหนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ